AI สร้างความไม่เท่าเทียมในระบบการศึกษาให้ดีขึ้นหรือแย่ลงคะ
ถามว่ามันดีไหมถามว่าดีแต่ความว่าแย่ลงนี่ไม่น่าจะแย่ลงนะครับ เพราะว่านักเรียนนักศึกษานะครับทุกวันนี้อยู่กับเทคโนโลยีบ่อย แล้วเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการศึกษาด้วยนะครับ AI มันไม่สามารถเข้ามาแทนครูผู้สอนได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทูน่าพอดแคสต์นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวทพิชาติมินโดค่ะ
และดิฉันนางสาวมัญญาโถต้นค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ AI กับการศึกษานั่นเองค่ะ เนื่องด้วยปัจจุบันนะคะ AI เนี่ยมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตประจำวันและการศึกษานะคะ เราก็เลยมีคำถามที่อยากจะถามท่านผู้ชมนะคะว่า
ถ้าวันหนึ่งนะคะ AI เนี่ยตรวจการบ้านแทนครูได้เนี่ย การศึกษาจะดีขึ้นหรือแย่ลงค่ะ
และวันนี้นะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI นะคะ เป็นอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนั่นเองค่ะ ก็คืออาจารย์ปรัฐกรชัยศิริยานนท์ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็
ก็ขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอเค สวัสดีนะครับ ก็ ในนามของเป็นตัวแทนนะครับ ที่ได้รับเกียรติมาในวันนี้นะครับผมนาย ปรัฐกรชัยศิริยานนท์นะครับ ก็ ทำหน้าที่สอนนะครับ อยู่ในสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล แล้วก็ อีก ไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะมีการเปิดในระดับปริญญาตรีนะครับ ในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นเกียรติ ในการให้มาพูดคุยเรื่องของ AI ในวันนี้นะครับ
ค่ะ ก็ อาจารย์มีผลงานหรือว่าโปรเจกต์อะไรที่อยากจะแบบนำเสนอหรือโปรโมทอะไรไหมคะ
ก็ในช่วงนี้นะครับก็ได้ คิดในเรื่องของตัวระบบ AI นะครับว่าเอ๊ะเรา จะทำยังไงให้ระบบการรับสมัครของวิทยาลัยเราเนี่ย โดยใช้เกี่ยวกับเรื่องของเอา AI เข้ามาจับนะครับ ตัวสแกนใบสมัครอะไรเงี้ยครับทำให้ ระบบการสมัครมันเร็วขึ้นนะครับ ตรงส่วนนี้ อันนี้ก็คือคิดโปรเจกต์ไว้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีความเป็นไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลด้วยนะครับ เป็นเรื่องของ PDPA ของวิทยาลัยด้วยนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นในอนาคต
ใช่ใช่ครับ
ก็ก่อนจะไปถึงคำถามหลักของเรานะคะก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยเล่าถึงภาพรวมสั้นๆว่าทำไม
ครับผม
AI กับการศึกษาถึงเป็นประเด็นในช่วงนี้ค่ะ
ก็จากในแนวคิดนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่าเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมครับมีบทบาทมากนะครับ ยิ่งปัจจุบันนี้เรื่องของ AI ใช่ไหมครับแล้วเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการศึกษาด้วยนะครับ ยิ่งนักเรียนนักศึกษานะครับทุกวันนี้อยู่กับเทคโนโลยีบ่อย มันก็จะมีส่วนเขาเรียกว่าส่วนช่วยเสริมนะครับ มาให้นักเรียนนักศึกษาเราเนี่ยนะครับ ได้มีตัวช่วยจากในห้องเรียน แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งานผิดประเภทอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีข้อเสีย แต่ข้อดีมีไหมมีนะครับอย่างเช่นอาจจะบอกว่าเขาเรียกว่า end to end workflow ก็คือจบไปในงานเดียวกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีแนวคิดเป็นของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าในเรื่องของตัวการนำ AI เข้ามาใช้ในปัจจุบันเนี้ยถือว่าถามว่าดีไหมดีครับ ดีทำงานทำให้งานเราเนี่ยเสร็จได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วเพียงแต่ว่า ตัวเราเนี่ยตัวนักศึกษาเนี่ยพร้อมที่จะรับมันได้แค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ ก็หวังว่า AI เนี่ยสามารถจะเข้ามาช่วยทำให้การศึกษาเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับก็ประมาณเบื้องต้น
ค่ะก็เข้าสู่ช่วงคำถามนะคะคำถามแรกนะคะ
โอเค
ในมุมของอาจารย์เนี่ยการนำ AI มาใช้ในระบบการศึกษาของไทยเนี่ยอยู่ในระดับไหนทำไมถึงคิดแบบนั้นคะ
จากที่ผ่านมาประมาณ จริง ๆ แล้วนะครับ จะบอกว่า AI เนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่า AI เนี่ยช่วงหลังๆประมาณ 4 5 5 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ถือว่าเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ ในระดับไหนใช่ไหมครับก็คือตอนนี้อาจจะเป็นระดับเริ่มต้น adapt ใช่ไหมครับระดับ early เริ่มต้นมาแล้วก็อาจจะมีต่อไปในระดับที่สูงขึ้น แต่ว่าAI เนี่ยถ้าเกิดเราใช้เป็นเราใช้ถูกประเภทใช่ไหมครับ มันก็จะมีประโยชน์สำหรับนักเรียนนักศึกษามาก แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในทางที่ผิด มันก็ทำให้เราแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า AI ปัจจุบันเนี่ยจะพูดคำว่า AI เลย มันก็ พูดยากเพราะว่า AI จริงๆแล้วเนี่ยมันหนักมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เราให้เรามองว่ามันเป็นเรื่องของ generative AI มากกว่า เป็นตัวช่วยเสริมทำให้ นักเรียนนักศึกษาหรือว่าประชาชนหรือว่า คนทำงานเนี่ยทำงานให้เสร็จเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
ก็ข้อที่สองนะคะ เทคโนโลยี AI แบบไหนที่มีผลต่อการศึกษาโดยตรงที่สุดณเวลานี้คะ
ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นี้พูดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับ generative AI ที่เป็นเรื่องของการทุกวันเนี่ยเราจะสังเกตดูใช่ไหมครับว่าเป็นเรื่องของการใช้แชทGemini บ้างClaude บ้างนะครับ แล้วก็ LM ทุกวันนี้ตอนนี้คือ LM เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานของ AI ได้มากขึ้น generative AI นั่นเองนะครับ แล้วมันถ้าเกิดว่าเราใช้ generative AI คล่องต่อไปก็เป็นเรื่องของAgentic นะครับหรือว่า AI agent ไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้ ทุกอย่างเรื่องของวงการ AI เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการเลือกใช้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ ข้อที่สามนะคะ AI สร้างความไม่เท่าเทียมในระบบการศึกษาให้ดีขึ้นหรือแย่ลงคะ
จะบอกยังไงดีคิดว่าถามว่ามันดีไหมถามว่าดีแต่ความว่าแย่ลงนี่ไม่น่าจะแย่ลงนะครับ เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับว่า อย่างเช่นสมมติว่าครูเงี้ยถ้าครูมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับครูเขาก็ต้องมีเรื่องของการใช้ prompt engineer ที่มีความคล่อง สามารถส่งต่อให้กับผู้เรียนได้หรือว่านักเรียนนักศึกษาได้ อันนี้ก็จะมีข้อดีครับข้อดีก็คือถามว่ามันดีดีอยู่ครับ ที่ทุกอย่างมันช่วยอำนวยความสะดวกเราให้ทำงานได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อแผนการสอนทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ผู้เรียนก็ทำไมครับสามารถที่จะ
ไวขึ้น
ช่วย ไวขึ้นตรวจสอบข้อมูลได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มันมีข้อดีนะ
ทำงานได้ดี
แต่ข้อเสียถามว่ามันมีไหมก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าไม่ถึงเป็นข้อเสีย แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้มันถูกประเภทเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็ทำให้เราไปได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้นะครับ
แล้วก็ต่อไปนะคะในคำถามข้อที่ 4 โรงเรียนหรือวิทยาลัยขนาดเล็กเนี่ยสามารถเริ่มใช้ AI อย่างเป็นระบบได้อย่างไรโดยไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า ทาง ต้องขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนนั้นเนี่ยโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมีความพร้อมในระดับไหน ครูเครื่องมือเทคโนโลยีเข้าถึงไหมหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการหาสื่อที่มันเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยครับเอามาอำนวยความสะดวกได้นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของตัวเทคโนโลยีบางส่วนนะครับ ที่เราคิดว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันเป็นอาจจะเป็นเรียกว่าไอเป็น open ไปให้กับนักเรียนนักศึกษาได้นะครับ ในโรงเรียนขนาดเล็กถามว่าทุกวันนี้ สื่อหรือว่าเทคโนโลยีเข้าถึงหมดนะเพียงแต่ว่าจะเอายังไงจะหยิบจับตรงไหนเทคโนโลยีไหนมาให้เด็กๆได้ใช้เท่านั้นเองนะขนาดเด็กบนดอยหรือว่าเด็กที่แบบอยู่ต่างไกลเงี้ยถามว่าบางคนก็บอกว่ามันอยู่กันดารมากเกินไปใช่ไหมครับแต่ว่าทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าตัวของครูหรือว่าของผู้นำที่จะเอาเทคโนโลยีลงไปเนี่ย จะมีวิธีการจัดการยังไงถามว่าเข้าถึงได้ไหมเข้าถึงได้ครับ
ค่ะคำถามที่ห้าค่ะครูหรือนักเรียนเนี่ยควรมีทักษะ AI อะไรบ้างเพื่อที่จะใช้ในห้องเรียนให้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อันดับแรกนะครับสำหรับตัวครูใช่ไหมครับถ้าครูผู้สอนเนี่ยอันดับแรกเลยครูต้องมีความเป็นผู้นำเรื่องของ AI ก่อนนะเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของอะไรครับเรื่องของครูว่าครูประเภทไหน จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กๆเราใช่ไหมครับเราต้องมีการเปรียบเทียบว่าเช่นอาจจะเป็น Claude หรือว่า Gemini LM มี Manus มีหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องมือใช่ไหมครับ Generative AI พวกนี้เพียงแต่ว่า อันดับต่อไปก็คือเราต้องรู้ว่าครูเนี่ยมีการใช้ prompt เขาเรียกว่า prompt engineer ใช่ไหมครับหลักการสั่งงานยังไงให้มันสามารถออกมาแล้วเนี่ยมีประโยชน์สำหรับนักศึกษาต่อไป ทีนี้หน้าที่ของนักศึกษาก็คือนักเรียนนักศึกษาก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะ เราสั่งงาน prompt ไปแล้วเนี่ยมันจะทำไงให้ตรวจสอบงานเราเนี่ยออกมาแล้ว มันดีขึ้นหรือมีประโยชน์ใช่ไหมครับทีนี้ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่า เราให้ prompt ทำงานปุ๊บแล้วส่งเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการตรวจสอบอีกหลายๆรอบทีนี้ขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับ prompt หรือว่าคำสั่งที่เราป้อนลงไปนั่นเอง อันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้กับว่าถ้ามีโอกาสได้ไปใช้กับเด็กๆอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดครูนะฝากถึงครูว่าถ้าครูที่มีความรู้เรื่องของการใช้ prompt เก่งๆสามารถส่งต่อให้นักเรียนได้นักเรียนนักศึกษาได้เพื่อที่จะส่งต่อไป เขาก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ทำให้เขาเรียกว่าทำงานเร็วขึ้นนะครับ ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ครับผม
และข้อที่ 6 นะคะ ทักษะ AI ใดที่อาจารย์คิดว่าจะเป็นที่ต้องการมากที่สุดในตลาดแรงงานในอนาคตอีก55 ปีถึง 10 ปีของนักศึกษาบัณฑิตจบใหม่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องมันมีหลายหลายมุมมองนะครับว่าถ้าสมมติอย่างเช่นสาขาเราอย่างเงี้ยถามว่าสาขาเราเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันมีมาตลอดอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเราไปทำงานใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีการปรับเปลี่ยนปรับประยุกต์ใช้เรื่องของ AI เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยยังไงมันก็พัฒนาต่อได้ เราก็ถามว่ามีความเก่งไหมมีความเก่งแล้วพัฒนาต่อทีนี้ขึ้นอยู่กับว่า คนที่จะเอาไปใช้เนี่ยเอาไปใช้ถูกประเภทไหมเป็นประโยชน์สำหรับเขาไหมเป็นประโยชน์สำหรับองค์กรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็อยากจะบอกว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงตลอดเนาะเราก็อยากจะให้แบบทุกคนเนี่ยมีการเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาที่อาจารย์แนะนำหรือว่าอาจารย์สอนในห้องเนี้ยก็จะบอกนักศึกษาตลอดเลยว่า
ใช่ค่ะ
โอเคนะในเมื่อเราอยู่ในสาขาเราประมาณนี้สาขาหรือว่าเราต้องมีอะไรครับต้องมีเรียกว่าพัฒนาตัวเองอยู่เสมอใช่ไหมอย่างเช่นอย่างครูเนี้ยครูก็จะมีความ ชอบในเรื่องของ AI เรื่องของเทคโนโลยีก็จะพัฒนาตลอดนะครับแล้วก็อย่างล่าสุดก็คืออาจารย์ก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Data Science เรื่องของการทำงานของ AI โดยตรงนะครับนะเพื่อที่จะเอามาต่อยอดให้กับนักเรียนนักศึกษาเราอย่างเงี้ยครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยทุกประเทศใช้ AI ในการสอนทุกระดับชั้นเนี่ย โลกการศึกษาจะเปลี่ยนไปแบบไหนคะ
อาจารย์เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่า AI มันไม่สามารถเข้ามาแทนครูผู้สอนได้นะจริงๆแล้วอ่ะใช่ไหมครับนะเราคิดว่าไงไหม AI ไม่สามารถเข้ามาแทนครูผู้สอนได้นะเพียงแต่ว่า AI เนี่ยเข้ามาช่วย
ช่วยได้
อำนวยความสะดวกในบางเรื่องเพราะ AI มันไม่มีจิตวิญญาณใช่ไหมครับ
ใช่
นะมันไม่สามารถที่จะออกมาจากร่างของเขาได้แต่ว่าตัวเรานี่แหละมีจิตวิญญาณแล้วครูจะสามารถถ่ายทอดได้ดีกว่า AI ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า AI เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานให้นักเรียนนักศึกษาหรือว่าพนักงานบริษัทหรือว่าองค์กรทำงานได้เร็วขึ้นปัจจุบันนี้เราสังเกตดูสิครับว่า AI เข้ามาช่วยในเรื่องของอะไรครับนำโรงพยาบาล เรื่องของการเอ็กซเรย์บ้างถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานประกอบการก็มาเป็นวิเคราะห์เรื่องของการตลาดอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนร่วมหลายๆอย่างนะ AI มีมานานมากแต่ถามว่า มันจะเข้ามาแทนคนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้นะ
ก็คงไม่ได้ แต่ช่วยได้
ทีเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยคนเนี่ย จะกลัวมันไหมหรือจะกล้าที่จะไปยอมรับอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะเผื่อว่าอนาคตข้างหน้าเรา ก็จะได้ฝากแบบเด็กๆรุ่นหลัง ก็จะได้ให้มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเลือกใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะครับ
ก็หลังจากที่เราถามคำถามไปหมดแล้วนะคะ
ครับผม
อันนี้มันก็จะเป็นคำถามคล้ายๆกับข้อเดิมก็คือ แต่ว่าอยากถามความเห็นส่วนตัวของอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับผม
AI เนี่ยจะเข้ามาแทนระบบเลยจะเป็นระบบที่เข้ามาแทนเลยไหมหรือว่าอาจารย์จะโดนเปลี่ยนบทบาทไป
จริงๆแล้วที่อาจารย์บอกไปว่า AI ไม่สามารถเข้ามาแทนตัวครูผู้สอนได้ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่า ตัวครูแต่ละท่านหรือว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ย จะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าจะมีการ เขาเรียกว่าก้าวทันเทคโนโลยีไปไหมถ้าเกิดคุณครูหรือมีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับอาจารย์เชื่อว่าคุณครูทุกคนเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยี AI ได้เป็นประโยชน์มากซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า generative AI มากกว่าที่ทุกคนครูทุกคนนักเรียนทุกคนสามารถเอามาใช้งานได้ใช่ไหมครับมาปรับประยุกต์ใช้ได้ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าครูบางท่านอาจจะกลัวใช้ทำไงใช้ไม่เป็นนี้อันนี้คือหลักการใช้เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกฝากถึงเด็กนักศึกษาที่อยู่ในสาขาเราเนี่ยไอทีเนี่ยอยากให้มีความรู้อยากให้มีการศึกษาตลอดเวลาว่า อนาคตของเราเนี่ยมันสามารถที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้หรือว่าส่งต่อให้กับ พ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเงี้ยนะครับที่เข้ามาช่วยเขาเรียกว่าทำงานให้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็จะย้ำเตือนเด็กในสาขาอยู่เสมอครับว่าอยากให้มีความรู้อยากให้มีความรู้เรื่องของเทคโนโลยีติดตัวไปยิ่งทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไม่ทันเรื่องของอะไรครับ AI มันก็จะทำให้รู้สึกว่า มี AI ไปก็ไร้ประโยชน์ประมาณเนี้ยนะครับนะก็ฝากเอาไว้ครับผม
แล้วก็จากที่ถามมาทั้งหมดนะคะก็
ครับผม
จะเป็นการสรุปสั้นๆให้นะคะว่า AI เนี่ยมีมานานแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะเป็นกระแสในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่
แล้วก็ AI เนี่ยมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะถ้าเกิดเลือกใช้ผิดวิธี AI เนี่ยไม่สามารถมาแทนอาจารย์ได้แต่ว่าช่วยให้การศึกษาเนี่ยดีขึ้นและรวดเร็วขึ้นได้ แล้วก็ ทุกสิ่งนะคะใน AI เนี่ยถ้าจะเอาไปใช้ก็อยู่ที่การนำไปใช้แล้วก็เทคโนโลยีมีการพัฒนาตลอดนะคะคนเราก็ควรจะพัฒนาตามหรือว่านำหน้าไปหนึ่งก้าวค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปรัฐกรนะคะที่มาให้ความรู้ทางด้าน AI ค่ะ
ครับ ยินดีครับยินดีมากครับ
ฝากช่องทางได้นะคะอาจารย์
ก็ช่วงนี้นะครับในสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับแล้วก็อีกไม่กี่เดือนนะครับเราก็จะมีการเปิดใน ระดับปริญญาตรีนะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นไอทีโดยตรงนะครับที่เราเปิดโอกาสให้คนทำงานนะครับได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีนะครับของวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะครับก็ส่งต่อให้กับนักเรียนนักศึกษาในสาขาด้วย นะครับถ้ามีคนใดสนใจก็มาติดต่อสมัครได้สอบถามได้นะครับถือว่ามาร่วมจัดการศึกษาร่วมกันนะครับ
ก็ขอฝากนะคะเพจวิทยาลัยเทคนิคมีนแล้วก็เพจแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะคะก็ พร้อมจะรับสมัครเด็กในทุกระดับชั้นนะคะปวชปวสและปริญญาตรีก็ฝากด้วยค่ะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ